สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับแหมขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนก็ <laughs> จัดหนักนะ ตาเยิ้มหมดเลย ปิดหน้าปิดตานิดนึง แต่เรื่องประเด็นฟุตบอลยังพูดกันเหมือนเดิม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ออกไปลุยกับฟูแล่ม แล้วก็เอาเกมจะเอาชัยชนะกลับมาได้ครับ หนึ่งประตูต่อสอง มาไล่กันอย่างนี้ <coughs> คือบอลเมื่อคืนเนี่ย มันก็เตะดึกเนาะแล้วก็อุ่นเครื่องกันไปบ้าง <laughs> เราคือผมเนี่ยอุ่นเครื่องกันไปบ้าง จนว่าเหมือนเหมือนจะดูเกมไม่รู้เรื่องแต่ก็ดูอยู่นะฮะ มันเป็นอย่างงี้อ่ะ line up แล้วกัน line up ไม่พูดฟูแล่มเลยเอาพูดแมนยูล้วนๆเลย เลเคอาร์แบ็คขวามาลาเซียแบ็คซ้ายลูกชอ คู่เซนเตอร์เป็นวิกตอร์ลินเลิฟกับลิซันโดมาร์ติเนสคู่กองกลางโฮลดิ้งนะตัวรับนะเป็นคาเซมิโร่กับคริสเตียน เอริกเซนตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นมาคาร์เลสฟอร์ดตัวรุกฝั่งขวาเป็นอีลังกา เพย์เมเกอร์เป็นบูโน่แล้วก็ตัวหน้าตัวเป้านะครับเป็น มาซิยาว คือโอเคดีใจมากเลย ที่ลิซันโดไม่ต้องแบกทั้งแม็กไกวร์ไม่ต้องแบกทั้งลินเดเลิฟนะคือแบกแค่ลินเดเลิฟตัวเดียวพอ ตัดสินใจดีนะ ขอบคุณมากนะครับเทนฮากนะฮะแล้วทีเนี้ยคือไทเลนมาเลเซียเนี่ย ไม่ไม่มีใครคิดเป็นผมไหมว่าไทเลนมาเลเซียเป็นเป็นเป็นกองหลังที่เฮ้ยซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ว่ะ เล่นได้ดีนะ อืมในจังหวะทั้งเกมเนี่ย ยอมรับตามตรงเลยว่าแมนยูเล่นไม่ดีทั้งทั้งทั้งคู่เลยแหละ เล่นไม่ดีทั้งสองครึ่งเลยแหละ จังหวะขึ้นนำอีริกเซนโหอีริกเซนเนี่ย ถ้าใคร มีใครเล่นเอ่อแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไหม เออผมว่าเป็นคนหนึ่งที่เล่นนะ ผมเลือกอีริกเซนมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลอ่ะ เนี่ยเนี่ยเพิ่งมายิงได้แบบเนี้ยแล้วก็ลูกที่สองก็จ่ายให้การ์นาโชอีก โอเค ช่างมัน รูปเกมของแมนยูวันนี้เป็นไงครับ ชนะก็จริงนะ แต่เป็นการชัยเป็นชัยชนะที่ ไม่ได้เล่นดีเลยอ่ะ มา เล่นเหมือนเดิมเลยครับ จังหวะจะโคนไม่โอเค จังหวะจบสกอร์ไม่โอเค คือ โชคดีที่วันนี้มันชนะ และใครเขียนบทไว้ครับ ใครเขียนบทครับพจน์อานนท์เหรอฮะให้เดนเจมลงมายิงตีเสมอเนี่ย ใครเป็นคนเขียนบทให้กับฟุตบอลเนี่ย ผมชอบตรงนี้นะ เสน่ห์ของฟุตบอลมันคือตรงเนี้ย เสน่ห์ของฟุตบอลมันคือการที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละแมตช์ นึกออกไหมครับ แล้ววันนี้แมนยูก็ทำได้ เดนเจมตีเสมอก็จริงนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นฮีโร่เด็กน้อยนะฮะ อาเลฮันโดการ์นาโช อีริกเซนจ่ายลูกนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่การ์นาโชผมบอกเลยว่าไม่เข้าหรอกลูกเนี่ย มันก็เร็วมากเลย ผมคิดว่า เอริกเซนจ่ายยาวไปป่ะวะ ผมไม่รู้หรอกว่าอีริกเซนเนี่ยแม่งจ่ายตั้งใจจ่ายแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าลูกที่จ่ายไปอ่ะ ผมว่าเพื่อนๆในเพื่อนๆที่ดูอยู่อ่ะ รู้สึกเหมือนกันไหมว่า มึงจ่ายแรงไปป่ะวะ เออแต่ว่าการ์นาโช่มันวิ่งไปถึงเว้ยมันก็ยิงได้ สุดท้ายกลายเป็นสกอร์ชนะในนาทีท้ายๆ เอริกเทนฮากครับอันนี้ผมผมขอส่งข้อความไปบอกคุณหน่อยนะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันดีแล้วแต่ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเกมมันดีได้กว่านี้ ใช่ไหมเพื่อนๆแมนยูคิดเหมือนกันไหม คือเกมมันดีได้กว่านี้อ่ะ เออวันจังหวะชนะจังหวะที่นำแล้วควรจะไปต่อหรือครองบอลต้อแตะต้อแตะ แล้วครองไอ้ไอ้การครองบอลต้อแตะต้อแตะของของเด็กแมนยูเนี่ยไอ้แรดฟอร์ดมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงจังหวะนรกนะ แรดฟอร์ดเนี่ย ควรจะทำให้แมนยูนำไปมากกว่า หนึ่งศูนย์ น่ะ ขอบคุณ เดวิด ดี เค อาร์ นะ ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตามนะครับที่ว่าแมนยูจะซื้อโกคนนั้นโกคนนี้มา เฮ้ยผมว่าเก็บ ดี เค อาร์ ไว้เหอะ ไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันไหมถ้าคิดต่างไม่แปลกไม่ผิด ควรจะเอาดิโอโกอาโลของปอโต้มาไหม นี่มันชื่อนี้บอกว่า